สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ ทุกคนคะที่นี่ ช่วง ช่วงเที่ยงหลังเที่ยงมาหน่อยๆค่ะ ทุกคนตก ตอนนี้มันก็บ่ายกว่าแล้วเนาะบ่ายสองกว่าๆยังครึ้มอยู่ค่ะ ยังครึ้มอยู่ อากาศคงจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงมืดนู่นแหละดูๆแล้วอะ หรือว่ากลางคืนอาจจะมีฝนก็ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงที่ฝนตกก็ตกแรงอยู่นะทุกคนร่วมๆชั่วโมง ตกแรงอยู่นะ ฝนสาด ทั้งลมทั้งฝนแหละ ก็ดีค่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้น ไปพร้อมๆกัน ก็เลย หลังจากฝนหยุดก็เลยนี่แหละจ้า ทำคลิปยาว ส่งพี่มาร์กก่อนสักหน่อยนึงเนาะสักคลิปหนึ่งค่ะ ในบรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เหมือนทุกไม่เหมือนทุกวันเพราะว่า บ่นเหลือเกินค่ะเรื่องฝนตก ปีนี้รู้สึกว่าในเมืองฝนจะตกไม่เยอะเหมือนนอกเมืองเนาะ ที่จันทบุรีปีนี้ แปลกๆค่ะทุกคนแต่ว่า ก็ก็มีฝนบ้างแต่ไม่เยอะไม่ชุกไม่ตกเยอะเหมือน ปีที่ผ่านๆมาแต่ว่าก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะดีต่อต่อ หลายๆพื้นที่ที่เขา ไม่ต้องการฝนเนาะ หรือว่าต้องการฝน โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขออภัยเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะ พามาเลาะเบิ่งแล้วเด้อจ้าหลังจากฝนตกลมแรงเห็นบ่จ้า ใบไม้ปลิวหมดจ้าบ่ทันได้เก็บอยู่ บ่ทันได้เก็บเบิ่งแหน่ล่ะ ง่วงนอนก็ง่วงนอนเด้อจ้านี่มาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ แฮ่งเฮ็ดคลิปอั่น ง่วงนอน ตาสิหลับเลยแหมพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดลงในอั่นเรียว ตอนนั้นอยากหลับอยากหลับจ้าทุกคนอยากหลับคัก แต่ว่าก็หลับบ่ได้เพราะว่า บ่เคยหลับกลางวันเนาะ พอสิหลับกลางวันบัด พอเราเคลิ้มสิหลับแหน่ยายบัดอื้ออ้อเหาะเราก็ต้องตื่นแหมจ้าเบิ่งแหน่ล่ะจ้าฝนตกมันก็ปลิว ดอกไม้ดอกอั่นสโมกจ้าเดี๋ยวเด้อสิสิยกกล้องให้เบิ่ง สิสิแพนกล้องขึ้นไปนี่จ้าต้นสโมก เวลานั้นนกก็มาหลายหลายจ้ามาเกาะ ต้นสโมก นี่แหละจ้าเลาะๆอ้อมๆแอ้มๆอยู่นี่แหละจ้าคลิป ยาวมันบ่ได้ไปไสเนาะ มันบ่ได้ไปไสก็ถ่ายนำหมู่นี่ล่ะให้เบิ่งจ้า ว่าสิขัดพื้นนั่นเอาขี้ตะหลึมออกก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่แหมจ้าเป็นอาการขี้เกียจ <laughs> เป็นอาการขี้คร้าน โอ้ยเนาะ ผู้เดียวเฮ็ด ง่อมๆอยู่นี่ เพิ่นให้เฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่น จั่งใดล่ะเราอยู่บ้านเพิ่นเราบ่เฮ็ดให้เพิ่นก็ ก็ บ่ค่อยสำบายใจปานใดเนาะอีกอย่างหนึ่งตัวอั่นป้าจุ๊บตัวพี่จุ๊บก็เป็นคนแบบอยู่นิ่งบ่เป็นแหมจ้ะเราเป็นคนเฮ็ดงานมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะเรามาอยู่ซื่อๆเราก็อึดอัดเดะ อึดอัด อึดอัดใจ คันเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังแหมจ้ะอันนี้แตกต่างจากคนอื่นอยู่เด้อจ้าเด้อเพราะว่าบางคนนี่เขามักสำบายแม่นบ่ล่ะ อันนี้ขอโทษเด้อบ่ได้ว่าให้ไผเด้อจ้าเด้อ เรามันอั่นบ่คือกันเนาะแต่ละคนก็มักเฮ็ดงานจั่งซี้นะ เอาเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อ อันยก โทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า มื้อนี้มีฝนค่ะช่วงบ่าย หลังเที่ยงมาแล้วมีฝนตกดีคัก ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำจ้า ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้ขอบพระคุณทุกแรงใจ ที่ส่งมาให้กับป้าจุ๊บอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบพระคุณค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ